ล่ะอยู่ใน map Jenga อีกแล้ว เอ้ยทำไมมีปลาด้วยอ่ะ
กินเรารับเรารับหน้าตาไม่ได้เลยอ่ะ
เอ้ยเบคอนอ่ะพวกนายสองคนเป็นเบคอนอ่ะ เดี๋ยวจับกินเลยเนี่ยอร่อย เฮ้ยยิงแล้วเหรอ เฮ้ยลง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  เฮ้ย อย่านะ อย่าเอ้ยโดนแน่เลยปานปานโดนแน่เลย อ๋อเหรอ เหมือนปลาเลยอ่ะ มาเรามาจากลาเขากัน เอ้ย เรามาเต้นรอดีกว่า อย่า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 เออ อย่าอย่านะอย่า please เอียว เอียวเอียวเอียวเฮ้ย ลืมเปิดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวโอ้ยอีกนิดเดียว อ่ะ อีกนิดเดียว เปิดชิปล็อกอยู่ เอาล่ะ อีบู ซา ลูด ท่านี่ไง
เราจะกระโดดตึกตาย
ตื้อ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  อีโมดนี่ใช่ไหม จากนั้นเราต้องมีซี นี่อันนี้ เอาไว้เจ็ดเลยละกันอ่ะ เอาเอายิงแล้วเหรอ ไม่หลอกเลยอ่ะ แพ้จ้าอย่านะ อย่านะอย่า เราเป็นสไปเดอร์แมน
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้คนนั้นน่ะที่เป็น
นี่
อะไรนะ
ภูริยะภูริยะ
เนี่ยยุนยุนยุน
จักรวาล เดียว
หน้าใส
ไปต้อง
หล่อกว่าตอนภาคแรกอีก
ลีจะต้องลงมาจากขอนไม้อะนะ
진요원이 지난 삼 년 동안 눈을
เราคิดว่ามันจะมีพื้นเราก็เลยก็เลยปล่อยให้มัน
환원님이
และลีก็ปลิวไปพร้อมกัน
นี่ไงมีท่าใหม่แล้ว ตื้อตื้อโอเคเราจะใช้
เขียวไม่เล่นแล้วอ่ะเขียวออกไป
신녀가 성림 총수의 명도 전하지 않고선 거절하는
มาลิ
หลุดหรือเปล่า
มาลิ เอ้ยรอเหี่ยวมาแล้วเนอะ
เฮ้ย นี่เราจะภูริต้องเจอภูริยะ ภูริยะภูริยะจักรวาล
อยู่ข้างบนนั่นคือแพทนะอยู่เราอยู่ข้างหลัง
ภูริยะจักรวาลนี่ เฮดช็อต
เฮ้ย เดี๋ยวท่อนไม้ข้างล่างมันตั้ง
เออใช่
ภูริ ไหน เฮ้ย ไม่เห็น เฮ้ย
สุริยะจักรวาล
피아나가 씨
ระบบภูริยะ
อุ้ย
삼 년 만입니다.
เฮ้ยฉันเห็นได้ไงว่าอยู่ตรงนั้นอ่ะ
그동 안 잘 지내 셨습
ก็มันมีออร่า
ออร่าเลยเหรอ
ไม่มีโกงที่โกงอ่ะ
มาเลยเร็วเร็วเราก็เห็นเหมือนกันเนี่ย
ใช่ไหมลีอิน มันจะมองเห็นแบบเห็นเลยอ่ะ
อืม
위험한 상황입니다.
ภูริ ดูสิเราจะโดนอะไร จากภูริยะ
ไม่อินไปกัน ไปด้วยกัน
อยากรู้ว่าจะโดนอะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่เราจะทำอย่างนี้กัน ไหนนะเราจะใช้ท่า นี้ตื้อตื้อ ลาก่อนโลก
หายหมดเลยนี่เก่งจังเลย
늘 마음이 무거웠습니다.
อุ้ยใช้ไม่ทัน เฮ้ยเราต้องยืนหน้าแพทแพทหนึ่งอย่าเพิ่งอย่างนี้นะ
피아나 씨.
ขอโปรคลิปก่อน
ตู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 
ไม่มีอันเดียว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง ถ้าเสร็จแล้วบอกนะ
หนึ่งสองสาม เข้าหน้าเลยเนี่ยถ่ายไม่ทัน
มา ไอ้เนาะ
ก็อยู่เวลาได้
ลงไปที่กล่อง
โอ้ no อ้าวไม่ตาย
방금 누군가 이 안으로 들어간 겁니까?
ไม่ตายใช่ไหม ตายอำนาจมืด
예, 장욱이도
ช่วยหนูด้วย
저희와 함께
ลิจะต้องโดนปืน
있으니까요.
장욱이요? 그자가
ไม่เอาดีกว่าเอาระเบิด
이 안으로 들어왔다 는 말입니까?
เคลียร์
그는
เอ้ยเราลอกไปเลย
왕 씨가 왕자님의 명으로 사모님을 찾고 있습니다.
อ้าวอ้าวลีหาย
แล้วมันออกแบบแล้วเว้ย
เอาไม่ตายเหรอ
ตกตายลองตกลองตกตายเร็วนะกาย
โหหล่อเลยเลย
อีกแล้วฆ่าตัวตายดีกว่าฆ่าตัว
일단 장옥의 안으로 들어갔으니 사모님이 다치시면
ระเบิดทิ้ง
ว่า
저희는 집행을
ระเบิดทิ้งรอบแรกจะระเบิด รอบสองไม่ระเบิด
เอาล่ะ เราจะต้อง พวกนายพวกนายขี้เกียจเดินแล้วใช่ไหม
ระเบิดรอบแรกมันจะระเบิดทีเดียว
ขออีกคนนึงไม่ใช่คน คนนี้มัน
นี่พวกนายพวกนายต้องโดนถังขยะนายต้องโดนความเหม็น
อ๋อไม่ไม่ยุนไม่ไม่ไม่อิงกับยุนนะแต่อิงกับ
เห็นไหมนายเหม็นนายเหม็นเป็นลมตกไปเลยอ่ะ
โอเค สรุป
แพทเป็นลมอ่ะ
ยุนไม่ได้อะอีกคนนึงจะเข้าไปหรอกอ่ะ
เออ
โหเล่นได้แค่สามคนไม่หนุกเลยอ่ะ
เหี่ยวไปไหนอ่ะ
มันต้องเล่นตั้งสี่ห้าคน
ใช่โดนดูดขึ้นมา
โ
ตึงไม่ตาย
เฮ้ยกลายเป็นอะไรอ่ะไดโนเสาร์น่ารัก
อะไรเหรอ เอนตีแคเตีย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ตายอมตะ
อะไรอ่ะ
วิ่ ยังไงก็ไม่ตาย
ที่
เพลงคนนี้หล่อ
เฮ้ตกมาเลยเฮ้ยตกมาเลยวิว โคตรหนุกอ่ะ
ที่มันที่ที่ที่มีหมวกไดโนเสาร์
ดูในตายของพระเจ้าสินะ
เฮ้ยแพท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 มาเลยแพท ตึงตึงเอามาเอามาพร้อมกันพร้อมกันเดี๋ยวพร้อมกันดิ
สองสาม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาไปหนึ่งสองสาม เฮ้ย จากโลก
ระเบิดแรงมากเลยอ่ะ
ตื้อตื้อโอ้ระเบิดเลง ระเบิดเลงจังเลย เปลี่ยนแบบเถอะนะ
ทำไมอะไม่อยาก
เว้ย เอาแบบเอาแบบรอบเดียวตายหมดเลย
ได้ ไม่มันไม่ระเบิด ถ้ามันระเบิดทีเดียวตาย
เอาให้ระเบิด ต้องให้ระเบิดและต้องตายทุกคน
มันไหลมันไหล
ลงมาเร็วบุลี่ บุลี่ลงมาเร็ว ไอ้บุลี่ ลงมาเร็ว
ไม่ตายแต่ทำยังไงก็ไม่ตาย
ว้าย เฮ้ยตกล่องช่วยด้วยไม่รอด ตกล่องอย่างนี้
แพ้จริงเราอยู่แพ้แพ้จริงเรา
อะไร
Goodbye world
โอ้ย
กินจะต้องตายก่อนนี้
ไม่ตาย ทำยังไงก็ไม่ตาย เออ
ทำไมไม่ตายใช่ปะ
เลียเข้าหน้าแบบ
เรียบร้อย
เมื่อกี้เมื่อกี้มันไหลแล้วก็อยู่กับมันไหลแล้วก็เลยไม่ได้โดนแพ้อ่ะ
เต็มหัวเต็มเต็ม
แล้วตานี้จบเราไปไปเล่นแบบอื่นดีกว่า
มันไม่ได้ต้องตายเราก่อนที่ตายจบ
นี่ต้องโดนระบบภูริยะ อ้าว Goodbye world
โอเคออก
ไป ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย